มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับรายการ มูเฟส by HugRadio และเราสองคน
ครับผมกบพรหมทพัฒน์โสรถีครับ
เธอทีมมัทุศรวังบุญนะคะสวัสดีทุกท่าน
วันนี้ขาดไปหนึ่งหน่อ
หนึ่งหนุ่ม
นะฮะปกติจะมีน้องเฟยมานั่งตรงนี้ด้วยแต่ว่าวันนี้พอดีติดภารกิจเร่งด่วนนะฮะ
ใช่ เรื่องของการเรียนต่อเรื่องปริญญาโทเขาจะต้องแบบว่าทำโปรเจกต์อะไรวันนี้ก็เลยขอลาด่วนนิดนึง
ครับ ครับ
ซึ่งไม่เป็นไรใครที่มีคำถามมีปัญหามีเรื่องขัดข้องหมองใจใดๆอยากจะให้เราหาคำตอบให้ได้นะคะไม่ต้องห่วงไพ่ไม่อยู่แต่ยามยังอยู่ค่ะ
ใช
เราจะจับยามตอบคำถามให้คุณได้นะคะส่ง
่
SMS มาได้เลยที่ 4221177 4221177 นะคะ
ส่งมาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
เป็นต้นไปเลยส่งอะไรได้บ้างส่งอะไรได้บ้างพี่กบ
ไม่ต้องรอ ก็อยากถามอะไรก็ส่งมาเลยฮะ
ถ้าจะให้แบบจะถามอะไรถามมาเลยแล้วก็วันนี้ขอให้ระบุเวลานิดนึงเช่น
ครับ
จะได้ขึ้นเงินเดือนไหมเวลาถาม
อ่า
13:15 น.อะไรอย่างเงี้ยคือ
อะไรอย่างเงี้ย
ใส่เลขมาให้หน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการจับยามเราจะดูจากเวลานะคะความแม่นยำเหมือนกันหมดค่ะทุกศาสตร์ในเรื่องของการดูนะคะนั่นก็คือใครถนัดใช้เครื่องมือไหนก็เป็นเครื่องมือนั้นส่วนเรื่องของเบอร์โทรส่งวันมาเช่นวันจันทร์ XXX แล้วก็7ตัวหลังนะคะแล้วก็ถ้าเป็นดูชื่อก็ส่งเข้ามาก็จะเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะก็จะสามารถดูให้ได้
อ่ะ เรื่องของตัวเลขนี่คือได้หมดเลยนะ
ได้หมดเลย
ทั้งเบอร์โทรทั้งเลขที่บ้านทั้งทะเบียนรถได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เลขท้ายบัตรประชาชน
ครับ
เลขด้านหลังบัตรประชาชนได้หมด
อ่า
ถ้าสดชื่น
ก็ส่งมาได้นะครับผมนะฮะ
อ่ะ ทีนี้ถึงน้องเฟยไม่อยู่ค่ะถึงแม้น้องเฟยไม่อยู่แต่เราก็มีคนมาอยู่กับเรามาเป็นเสียงเป็นแขกพิเศษ
เรา มีเคสตัวอย่าง
ใช่
ที่เขาเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันใช่อ่ะมันประสบความสำเร็จอะกับการเปลี่ยนเบอร์อะ
ค่ะ คือ เราไม่อยากจะบอกเลยนะว่าคือโอเคความสามารถเขาว่าต้องอันดับหนึ่งอยู่แล้วล่ะแต่พอหลังเปลี่ยนเบอร์เราเห็นเขาความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองของเขาเราดีใจล่าสุดเขาได้รับเครื่องราชด้วยนะ
ครับ โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรเราก็คือแบบแสดงความยินดีแต่นั่นคือมันเป็นเรื่องของความสามารถของเขาด้วยแต่
ครับ
เบอร์โทรมันช่วยเสริมและเขาเป็นคนที่แบบ ชอบทำบุญอะแนะนำให้ทำบุญให้นำให้แก้ดวงให้แก้ชงทำหมดทุกอย่างแล้วก็แบบบริจาคล่าสุดก็มาร่วมบุญบริจาคเรื่องทำรถเข็นวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยติดเตียงยากไร้กับเรานะคะคือเขาทำทุกอย่างและที่สำคัญเขาทำงาน
เออ อืม ครับ โอ้ ถูกต้อง
<laughs> แต่เราจะมาดูกันว่า มูลเหตุจูงใจอะไรยังไงที่ทำให้เขาแบบว่ามาเปลี่ยนเบอร์แล้วก่อนเปลี่ยนหลังเปลี่ยนเป็นยังไงสวัสดีคุณวันค่ะ
สวัส
คุณวันค่ะค่ะเข้ารายการแล้วเรียบร้อยค่ะ
ดีค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมได้ยินค่ะชัดเจนค่ะคุณวันทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้คะ
อ่า
อ่า รับราชการค่ะ
โอ้เป็นข้าราชการเป็นเขาเรียกว่าชั้นผู้ใหญ่ยัง น่าจะชั้นผู้ใหญ่ ค่ะ
<chuckles>
ก่อนหน้าที่จะ
กลางๆกลางๆไม่ถึงกับใหญ่มาก
แต่กำลังจะใหญ่ในอนาคตนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเบอร์ที่จะมาให้เก๋ดูให้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือใช้เบอร์อะไรยังไงคะ
คือเดิม <clears throat> ขอโทษค่ะเดิมเนี่ยใช้เบอร์ที่เป็นเบอร์ของแม่
ค่ะ
อืม
เบอร์เก่าที่แบบแม่เขาใช้มานานแล้วต่อ
ครับ
อา
เนื่องมาอะไรเงี้ยเราก็โอเคก็ใช้ไป มันก็มีปัญหาติดๆขัดๆเราก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันเป็นเพราะว่าเบอร์
อือฮึ ค่ะ
ก็ แล้วพอดีจังหวะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมีเหมือนเล่นเกมแล้วก็ได้ไปดูดวงเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแจ็กพอตโชคดีว่าได้ไปเปลี่ยน
อือฮึ อืม
อา
กับนักดูเบอร์มาเขาก็โอเคก็เปลี่ยนมาให้มันก็ดี
คนนั้นคือแบบดังระดับประเทศเลยใช่ไหมคะเห็นบอกอืม
ระยะหนึ่งช่วงแรกๆอาใช่ๆที่แบบตอนนั้น
อือฮึ
เออ
เปรี้ยงมาก
อะฮะ
เบอร์1อะไรประมาณเนี้
อะฮะ
คือพูดชื่อกันรู้จักอะแต่เราไม่พูด
ยก็โอเคได้ ก็เปลี่ยนมา
ไม่พูดไม่คือเพราะว่าอันนั้นคือไม่ใช่ว่าเขา
<laughs>
<laughs>
ไม่เก่งหรืออะไรเขาอะก็เก่งแต่คือ
ครับ
ใช่คือไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะเพียงแต่เขาใช่ค่ะคือเหมือนกับมันก็แค่
เราได้แค่ไกด์ เออแต่ว่า เขาไกด์มาแล้วก็คือคุณวันเขาไปเลือกเบอร์เอง
เออ
กลางๆอาใช่คือเขาบอกมาว่ามันควรจะมีเบอร์นี้1
อืม
2 3 4
เออ
อืม
แบบนี้นะเรียงอย่างงี้นะอะไรเงี้ยเราก็ไปหาเบอร์มาที่มันมีเป็นตรงแบบนั้น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ครับ
มันก็ไม่ได้ดูรายละเอียดคือเขาดูแค่เบอร์จริงๆณตอนนั้นน่ะค่ะไม่
อ๋อ
อือฮึ
ได้ถามวันเดือนปีเกิดไม่ได้อะไรเลย
อือฮึ
เออ
ทีนี้พอเปลี่ยนมาเนี่ยมันก็ได้ผลสักระยะหนึ่งช่วงแรกๆอะไรเงี้ยที่เรา
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
รู้สึกว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
อืม
แต่พอมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันก็ยัง มันก็เขาเรียกอะไรมันก็คงสภาพไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ดีขึ้นมาแบบทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ครับ
ทีนี้พอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยแล้วก็จังหวะว่าได้มารู้จักกับไม่ใช่รู้จักได้มาแบบคุยกับคุณเก๋ ก็เออพอรู้ว่าเก๋มาเปลี่ยนมาศึกษาเรื่องดูดวงเรื่องเปลี่ยนเบอร์เรื่องทำนู่นนี่นั่นเราก็เออสนใจเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราช่วงนั้นน่ะมันพีกแบบโอ้โฮดาวน์สุดเลยอะคือเป็นช่วงที่เราแย่มากอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกกันเลยทีเดียว
ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยน พอเปลี่ยน โอ้โฮแบบว่า คือที่สุดเลยจริงๆอะ
อือฮึ
อืม
แบบไม่ไอ้นี่เลยอะแต่พอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยคือ
อือฮึ
โอ้มันดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นจริงๆอะดีแบบเราไม่คิดว่ามันจะดีได้เท่านี้เลยอย่างเงี้ย
อือฮึ อืม
ก็รู้สึกประทับใจในหลายๆเรื่องด้วยนะไม่ใช่แค่แบบว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออะไรคือมันขึ้นค่อยๆฟูๆๆขึ้นมาทีละเรื่องทีละเรื่องเงี้
คือทั้ง เรื่องงานเป็นไงมั่ง
อื
ยค่ะ
โอ้โฮตอนนี้นี่คือสิ่งที่ฟูตามคือใจเก๋เลยนะดีใจ
ม
คือจำได้ว่าเคสเนี้ยคือเขาไว้ใจเราเป็นคนแรกๆเลยเออ
<chuckles> ใช่จริงๆคืออันเนี้ยไม่เคยบอกเก๋เลยนะ ใช่ไม่เคยบอกเลยว่ามันแบบว่ามันดีขึ้นมาขนาดไหนอะไรเงี้ย
เออเขาไม่เคยบอก
แล้วก่อนหน้านั้นมันแย่ขนาดไหน
ครับ
เออ
อืม
รู้แต่ว่าเบอร์ที่เขาได้มาหมายถึงว่าเขาได้ไกด์มาจากนักวางเบอร์คนนั้นแล้วเขาก็เหมือนกับ
ครับ
อืม
เขาก็ไปซื้อเองต่อมาทีเนี้ยเบอร์ที่เขาได้มาเป็นไกด์เนี่ยมันดีแหละเขาก็ไกด์ดีแหละแต่ว่าเบอร์อื่นๆที่เป็นส่วนประกอบของเบอร์ในนั้นน่ะมันไม่ดีมันเลยไปลบพลังแล้วที่สำคัญมันตีกลับไง
เออ เออ ครับ
แล้วมันมีบางตัวที่เป็นแบบว่ากาลกินีกับวันเดือนปีเกิดของเขา
อืม
นี่ไง
มันอยู่เหมือนเป็นเลขดีแต่ไปตกภพเสียอย่างเงี้ย
ครับ
มันเลยทำให้แบบเราคือก็เลยอยากจะให้คุณวันน่ะเป็น
อืม
case study ว่า โอเคมันศาสตร์ตัวเลขมันเรียนรู้กันได้มันอาจจะดูจากเน็ตได้บ้างหรือจากไกด์ของอะไรได้บ้างแต่เวลาที่เลือกวางจริงๆอ่ะขอให้ใช้แบบ นักเลขศาสตร์ที่เขามีความรู้จริงๆว่าเลขไหนควรอยู่ตำแหน่งไหนถูกไหม
ใช่
คือมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลอะเนาะ
ควร อาใช่ค่ะ
เออ
เออ
เพราะว่าเรา
อาๆจริงๆคือ พออย่างที่ตอนแรกที่เขาบอกมาเขาก็ไกด์มาแค่ว่าอย่างที่บอกคือเขาบอกมาแค่ว่าให้มันมีเลขเนี้ย1 2 3 4เรียงแบบนี้ด้วยนะไม่ให้กลับไม่ให้อะไรเราก็พยายามพยายามไปหามา
อืม
เออ
จนพอหามาได้เนี่ยเราก็คือมันก็ไม่ได้เจอเขาแล้วไงว่าจะไป
อืม
แต่เลขที่เหลือมันก็แบบเราก็ไม่รู้นี่ใช่ป่ะ
ถามว่าไอ้เลขเนี้ยมันโอเคหรือยังเหมาะกับเราไหม
เออ
ใช่คือเราก็ไม่รู้ไงว่าไอ้เลขที่เหลืออีก4-5ตัวที่เหลือเนี่ยมันโอเคเหมาะกับเราหรือเปล่าเรารู้แค่ว่ามันมีเลขตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าเรียงแบบเนี้ยแล้วโอเคเราก็โอเคแล้วไง
<chuckles> อืม
ครับ
อือฮึแต่นั่นก็คือ
แต่พอมาใช้จริงๆมันก็
ดีในระยะหนึ่งไงใช่ไหม
มันก็ได้ ในระดับหนึ่งอะอย่างที่บอกใช่ใช่ค่ะ
อา แต่ก็ดีว่าในที่สุดก็คือมาจับวางเปลี่ยนแล้วก็คือเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่ามันดีขนาดนั้นคือเปลี่ยนดีทั้งเรื่องของความรักการเงินสุขภาพแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานที่บอก
<chuckles> ใช่ ใช่ อืม
ดีใจ <chuckles> ดีใจมากนะคะก็ขอ
ใช่ <chuckles> ดีใจดีใจใช่
เออ เราก็เลยแบบว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบว่าที่ดีใจมากก็คือว่าเขาไว้ใจเราในเคสแรกๆคือเปลี่ยนมาประมาณสักปี2ปีเนาะคือช่วงแรกๆที่เริ่มเรียนน่ะค่ะเรื่องเรียนตัวเลข
ปีใช่ค่ะประมาณปีกว่าแล้ว
เขาก็บอกเฮ้ยวางให้หน่อยดูให้หน่อยเราก็เออนี่ๆๆๆแล้วเขาก็ไว้ใจให้ทำอะไร
อืม อืม
อืม
ก็ทำจนตอนนี้คือ เป็นอีกหนึ่งคนที่พูดได้ว่า
<chuckles> ทำทุกอย่าง
ศรัทธาก่อให้เกิดปาฏิหาริย์จริงๆ
คือบอกอะไรมาทำทุกอย่างเลยอะจริง
ทำทุกอย่าง
เออ
แม้กระทั่งให้ใช้ธีมสีอะไรนะพวกธนาคารให้ใช้สีอะไร <laughs>
สีม่วงนี่ทุกวันนี้ยังเป็นเคสโทรศัพท์สีม่วงนาฬิกาสีม่วงอยู่เลยอะ
เออนี่เห็นไหมเอา
เออ
<chuckles>
ทุกอย่าง
ยังไม่
แล้วเขา
เหมือนกัน
เปลี่ยนเลย
มีอาชีพเสริมนอกจากเป็นราชการคือเขาก็จะมีเงินแบบขายของออนไลน์ขายสติกเกอร์ขายอะไรของเขาเรื่อยๆอะเขาก็มีเงินเข้า
ครับ
ใช่ๆ
เรื่อยทุกวัน
อืม
ครับเออ
แต่ที่สำคัญอยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเขา
มีมาเรื่อยๆอา
ไม่ได้ดูดวงหรือทำแบบอะไรแก้ดวงเดียวเขาทำงานเขาคิดตลอดเขาทำขนมขายเขาทำทุกอย่างจริงๆ
ถูก
อืม
แล้วเขาก็ทำบุญด้วย
อา
นั่นคือสิ่งที่มันช่วยเสริมกันทุกๆด้านค่ะ
ใช่
ครับอา
เป็นเคสที่แบบประทับใจมากอยากจะฝากอะไรคะก่อนที่แบบเราจะลากันไปคุณวัน ฝากถึงแบบใครที่แบบตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยจะเปลี่ยนเบอร์ดีหรือเปลี่ยนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ฝากเรื่องแรกคืออย่างที่บอกคือ ควรเลือกคนที่จะมาเปลี่ยนให้เราอะเพราะว่าเนี่ยอันมันคือชีวิตเรานะพูดถึงอะ
อืม
อืม
มันคือว่าถ้าเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปดีเนี่ยก็คือชีวิตเราก็จะดี
ครับ
อือฮึ
ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่ดีชีวิตเราก็จะไม่ดีอะเพราะฉะนั้นอยากแนะนำก็คือให้เลือก
อา
ดูกับคนที่เขามี เขาเรียกอะไรอะมี ความรู้จริงๆศึกษาด้านนี้มาจริงๆอะไรเงี้ย
อา
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเห็นว่า เฮ้ยคนนี้มีชื่อเสียงคนนี้น่าจะดังคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันน่าจะต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันแล้วก็อีกอย่างคือมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วย
ครับ อืม
อืม
คือถ้าเราเปลี่ยนมาแล้วแต่เราไม่ทำอะไรเลยอะอยู่เฉยๆนอนอยู่บ้านคิดว่าเฮ้ย
ใช่เปลี่ยนเบอร์แต่ไม่ทำงานอะอืม
โอ้โฮฉันเปลี่ยน แล้วเบอร์ฉันแพงนะเบอร์มังกรเบอร์อะไรนู่นนี่แต่ฉันไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวฉันก็รวยไม่มี
เออ ครับ เออ
อืม
ทาง
ก็นอนไปกิ้งกืออยู่บ้านนะ
เราก็ต้อง ทำตัวเองด้วยค่ะต้อง <chuckles> ต้องแบบว่าสะสมไปด้วยของด้วยตัวเองด้วยเลยสะสมความดีทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยคือ
<laughs> อืม
ทำบุญไม่จำเป็นว่าจะต้องโอนเงินไปทำนู่นนี่นั่นคือการทำบุญคืออะไรก็ได้ที่ทำแล้วเราสบายใจเรามีความสุขนั่นแหละ
อา
ครับ
คือมันได้บุญหมด
โอ้โฮ
เออ
อืม
สาธุเลย
โอเค
เล็กๆน้อยๆทำไปเถอะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
<chuckles>
คุณวันขอให้แบบว่ายิ่งเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆหวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้า phone in กันอาจจะมีแบบอัปเดตว่าอะไรดีขึ้นอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นะ อะฮะโอเคๆได้ค่ะอาขอบคุณค่ะเอาเลยค่ะ
อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นอยากจะบอกว่าเพราะว่ามันมีบางคนเนี่ยที่แบบ
สวัสดีครับ
เนี่ยวางเบอร์มาทำไมดูในเน็ตแล้วมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็แบบในเน็ตแล้วคุณก็
เน็ตอีกแล้ว
คุณไปดูเน็ตมาบางเว็บแค่2-3เว็บมันก็ข้อมูลไม่ตรงกันแล้วคุณ
เออ ครับ
ถ้าคุณตัดสินใจคุณเลือกที่จะแบบว่าไปดูในเน็ตคุณก็วางในเน็ตไปเลยซื้อจากเว็บนั้นไปเลยที่เขาขายกันเป็นหมื่นเป็นแสนอะ
เออ นี่ ถ้ามันง่ายอย่างนั้นน่ะก็คงไม่มีการเรียนการสอนหรอกครับศาสตร์พวกเนี้ยนะครับ
ใช่ จริงๆเรื่องของการดูดวงนะบอกเลยว่าทุกศาสตร์นะอย่าไปเชื่อในเน็ตมากในเน็ตเขาจะมีข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลที่เป็น
เออ
fact แบบ
ถูก
โดยรวมแต่ว่าการที่เราจะเอามาใช้แต่เฉพาะบุคคลน่ะมันต้องดูรายละเอียดเฉพาะบุคคล
สิ่งที่เราเคยบอกนะครับนั่นก็คือว่าเบอร์ที่ดีหรือเบอร์ที่ใครบอกว่าดีไม่ได้ดีสำหรับทุกคนนะครับ
ถูก
เนี่ย
บางเบอร์ที่เหมือนไม่ดีเช่น3-4แต่ก็มีบางอาชีพที่ใช้แล้วดีแล้วรวย
ถูกครับผมอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันต่อในช่วงเบรกหน้านะครับผมวันนี้มีของดีมาฝากกันอีกแล้วนี่คงจะเห็นกันแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวมาบอกช่วงหน้าครับ